ท่านสมาชิกสภาทอล์คที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านอนุเทียม นะเพิ่งจะเข้ามาประชุมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับรัฐมนตรีเทียมก็มีภารกิจ เยอะแยะมากมายนะครับ สภาเราจะเข้าออกตอนไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับประตูเรากว้างมากนะ ท่านอิงอุ้งมีวาระอะไรพิเศษนะครับ เรียนเชิญตอนนี้เลยนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะ ดิฉันอิงอุ้งแพงเมืองกาญนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันได้นำข้าวเก่า10 ปีมาเลี้ยงทุกคนทั้งสภาค่ะ ท่านอนุเทียนเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้โห
ขอให้ท่านมั่นใจนะคะว่า เป็นข้าวที่ปลอดสารเคมีแน่นอนนะคะ เพราะเราได้ลงยาไว้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ยังดียังดี
ไม่มีเชื้อราอัลฟาท็อกซินแน่นอนนะคะ เพราะว่าก่อนที่ดิฉันจะนำไปหุงนะคะ ดิฉันได้ทำการซาวข้าวแล้ว 15 ครั้งค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ถ้าสภาทอของพวกเราได้ทานข้าวแล้วและยังมีชีวิตอยู่ต่อได้นะคะ ก็จะทำให้ประชาชนมั่นใจนะคะ แล้วก็ช่วยชาติได้เยอะขึ้นมากเลยค่ะ ดิฉันจะนำเข้าไปบรรจุขายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คิดชื่อแบรนด์มาแล้วค่ะ ชื่อข้าวทศวรรษค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรี ยกมือมีอะไรนะครับ
ผมขอแก้ข่าวนิดนึงครับ เนื่องจากว่าทีมประสานงานเราเนี่ยส่งโลโก้รุ่นแรกให้คุณอิงอุงมาครับ แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบ อันนี้คือโลโก้ใหม่ครับ ที่เพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับท่านประธาน
อ๋อคนละโลโก้กันนะ
อันนั้นเป็นโลโก้เก่าครับ ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ อันนี้โลโก้ใหม่ ข้าวสารทศวรรษ นี่ครับ หนูอยากกลับบ้านครับ โลโก้นี้ฮะ อันนี้มีบีบน้ำตานิดหน่อย เกรงว่าจะกลับบ้านไม่ได้ครับท่านประธาน แล้วเราจะมีสโลแกนครับท่านประธาน กินคำแรกติดคอ ถ้ากินต่อติดไฟ ถ้ากินคำต่อไปลอยอังคารครับท่านประธาน เพื่อให้เห็นสัจธรรมของการกินครับว่ายังไงทุกคนก็ตายครับ ไม่กินก็ตาย กินก็ตาย กินดีกว่าครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณมากครับท่านประนม ถ้าเป็นไปได้อยากจะเผื่อแผ่ให้กับผู้ที่มาร่วมชมการประชุมของเราด้วยนะครับ ที่ใส่ชุดแดงกันมานะครับ ท่านรัฐมนตรี มีอะไรครับ
กราบแนบแทบ วางตัก ของท่านอิงอุง แพรเมืองการ นี่ครับท่านทำตามที่ท่านได้อู้ไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ท่านบอกแล้วครับ คนไทย มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เราจะไปกินข้าว ทศวรรษพร้อมๆกันครับผม
ครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวมีท่านพนมมีต่อเนื่องอยู่ครับ
เสริม
ครับครับ
เรามาด้วยกัน
ถูกต้องครับ
โอ้ยน้ำลายไหล แต่ท่านประธานครับผมก็จะเรียนว่า
หิวข้าวหิว
ข้าวที่คุณ อิงอุ้ง บอกเนี่ยนะครับเป็นข้าวที่ปลอดภัยแล้วเราทดลองหุงนะครับแล้วกินแล้วครับแล้วเรายังมากินโชว์ให้มั่นใจเนี่ยครับ ที่รัฐมนตรีกินอยู่เนี่ยนะครับ
อร่อยมากเลยครับ
หุงเมื่อสักครู่เองครับ อร่อยแน่นอน
ครับ
แล้วเนี่ยเรา ประชุมไปเราก็สังเกตอาการไปแล้วกันนะครับท่านประธานครับว่าอาการยังอยู่เป็นปกติมากน้อยขนาดไหนท่านประธานครับ
ครับก็ให้พวกเราช่วยสังเกตอาการไปด้วยนะครับ
ท่านอิงอุงได้ใส่มาซาล่าซึ่งเป็นผงจากอินเดียไว้เรียบร้อยแล้วจะออกเหลืองนิดๆเหมือนมีขมิ้นหน่อยๆซึ่งเป็นผงตามธรรมชาติมีกิน มีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีพวกเราคนไทยกินไปพร้อมๆกัน
เดี๋ยวท่านเสน่ห์ใช้สิทธิ์ด้วยนะเชิญครับ
ผมฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีพูดแล้วดูไม่ตรงความจริงนะครับ ไหนท่านลองชูขึ้นอีกทีฮะแล้วบอกนี่ตราหนูอยากกลับบ้าน หนูกำลังกินข้าวอยู่นะครับท่านประธาน มันต้องตั้งให้มันตรงไปเลยว่าตราอยากกลับบ้านครับท่านประธาน อย่ามาทำเป็นเนียน อย่ามาทำเป็นหลบไปหลบมาเลยครับท่านประธาน ดูหนูนั่งกินผับผับผับอยู่ ไอ้ที่อยากกลับนะเขาไม่ใช่หนูครับท่านประธาน แล้วผมดูลักษณะของรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีหนูเนี่ยนะครับ ลักษณะคล้ายๆไอ้คนชิมข้าวเมื่อไม่นานนี่เลยครับท่านประธานครับ หุ่นเดียวกันเลยครับท่านประธานผมจำได้คุ้นๆ ที่ไปแถวสุรินทร์อะไรสักอย่างเนี่ยครับท่านประธานครับ แล้วผมเห็นโฆษณานะนี่กำลังปล่อยผลิตภัณฑ์มาแล้ว ข้าวหอมมะลิตราลุงอ้วนชวนชิมครับท่านประธาน แล้วประกันการันตีนะบอกเม็ดข้าวสีเหลืองทั้งถุงครับท่านประธานครับ ผ่านการรมควันด้วยยาฆ่าแมลง รับรองคุณภาพดีเพราะรัฐมนตรีกินแล้วครับท่านประธานครับ วงเล็บกินแต่กลับครับท่านประธานครับ เวลากินยังมีดราม่าแอบกินแต่กลับอีกครับท่านประธานครับ เก็บไว้10 ปีสภาพดีเหมือนเดิม อุดมด้วยเชื้อราและสารพิษหลงเหลืออยู่นิดๆคือสารอาหารครับท่านประธานครับ
ยังมีเหลืออยู่นะ
ยังเหลือสารอาหารอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับซาวน้ำแล้ว15 ครั้งก่อนหุงเม็ดเหลืองทั้งถุงก็ยังเหลืองอยู่ครับท่านประธานครับ
คิดว่าอบขมิ้นมา
ไม่ใช่โอคามิเนี่ยมันของแท้มันทำได้ยังไงครับนี่มันข้าวเก่านะท่านประธาน ไม่ใช่เมียเก่ายังทนหุงอยู่นะครับท่านประธาน มันเน่าเหมือนรัฐบาลหมดแล้วครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจแล้วก็พยายามมากลบไปกลบมา นี่ยังโชคดีนะที่ เขาคืนสภาพให้เขามาเป็นรัฐบาลเร็วหน่อยนี่ถ้าถ่วงเวลาไว้20 ปีเราจะเครียดกว่านี้ไหมครับท่านประธานครับ
รัฐบาลนี้เราลมควันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลมควัน นี่ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยท่านที่ปรึกษาเนี่ย นอกจากลมควันแล้วฉีดควันฉีดฟึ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 ด มากกว่าข้าวอีกนะครับดูลักษณะเดียวของท่านเนี่ย
ท่านที่ปรึกษานี่พ่นยาอยู่ตลอดนะครับ
พ่นยาตลอด ไอเนี่ยไม่มีตัวแมลงเหลือแล้วครับท่านประธานครับ
นี่ข้าวนี่พ่นยามา10 ปีนะ
ใช่
ที่ปรึกษาเราพ่นปีกว่าก็เกือบจะไม่รอดแล้ว
นี่คือตัวอย่างของคนที่ผ่านการพ่นยาครับท่านประธาน น้องอิงอุ้งมาถึงก็เลี้ยงพวกเราหมดนี่ใครเผลอกินเข้าไปท่านประธาน ผมสงสารท่านสสเต้ที่โผล่เข้ามาไม่รู้เรื่องรู้ราวครับท่านประธาน ท่านจะมาหมดอนาคตในสภานี้ซะเปล่าๆท่านประธานครับ อยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านสมชายเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจาก101นะฮะโอ้โหบรรยากาศตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดสภานี่ เยินยอกันเหลือเกิน โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยกราบแนบ แทบตัก ท่านอิงุง ดีเหลือเกินนะข้าวเนี่ย10 ปีเนี่ย ถ้าจะดีขนาดนี้ท่านพนมด้วยความเคารพครับ เอาไปจดทะเบียนเป็นมรดกโลกเลย มันจะได้ขายได้ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านเอกเชิญครับเชิญครับ
โอ้นี่กับเรียนท่านประธานนะครับท่านอิงงุงบอกว่าก่อนจะหุงเนี่ย ซาวข้าวไป15 ครั้ง อันนี้ผิดพลาดนะครับอันนี้ผิดนะครับประชาชนต้องเข้าใจใหม่นะฮะซาวในภาษาอีสานแปลว่า20นะครับ
ยังไงครับ
ซาวข้าว15 ครั้งนี่ผิดพลาดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องซาว20 ครั้งนะฮะอันนี้ถึงจะถูกต้องครับขอบพระคุณครับท่านประธานฮะ
ถ้าสาวนี่ต้อง20นะ เผอิญคุณอิงอุ้งเขาอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์นะ ก็เลยยังคิดว่าซาวก็คือซาวอยู่ นะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณอิงอุ้งครับไม่มีแล้วนะมีไหม มีได้นะ ครับ
ผมพยายามจะช่วยคุณอิงอุ้งอยู่ฮะหลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้อนเนี่ย มาตำหนิว่าจะขายใครใครจะซื้อใครจะเอาไปทำอะไรท่านประธานที่เคารพครับผมวางแผนการตลาดไว้แล้วครับ
จะทำยังไงครับ
ถ้าอยู่ในมือผมเนี่ยไม่เกิน10 วันอะแสนกว่าตันหมด
โอ้ท่านจะทำยังไง
ภายใน 3 วันหมด
ท่านจะทำยังไงครับ
วิธีการทำการตลาดก็คือใครซื้อข้าว1 กระสอบ ใช้น้ำประปาฟรี1 ปีครับ
เป็นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับซื้อ1กระสอบน้ำประปาใช้ฟรี1ปี ถามว่าทำไมต้องให้น้ำประปาเพราะมันต้องซาวเยอะครับท่านประธาน
เอานะ
มันใช้น้ำเยอะครับ20 รอบ30 รอบ ถึงจะเอาไปหุงได้เพราะนั้นมันใช้น้ำเยอะถ้าเราไม่ลดน้ำประปาหรือไม่ให้ใช้น้ำประปาฟรีมันซาวกันไม่ไหวแล้วครับใช้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อ1กระสอบปีหนึ่งเลยใช้ประปาฟรี รับรองได้ไม่เกิน3 วันหมดโกดังครับท่านประธาน แล้วผมอยากจะบอกว่าข้าวของเราเนี่ยนะครับที่เหลืองมากอย่างที่ท่านเสน่ห์บอกเนี่ยนะครับ ท่านเสน่ห์ครับนักการตลาดที่เขาทำการค้าเนี่ยเขารู้จักคิดนะครับ เราก็ให้ข้อมูลให้เขาคิดเข้าไปว่าข้าวเราเนี่ย ทำข้าวหมกไก่ดีครับ ไม่ต้องใส่ผงกะหรี่เยอะ อันนี้เหลืองในเม็ด ข้าวหมกไก่ทั่วๆไปเนี่ยมันเหลืองแต่ภายนอกแต่นี่เหลืองจากข้างในครับท่าน เรียนท่านประธานครับบอกกับท่านเสน่ห์ด้วยครับเพราะว่ามันมีประโยชน์มากครับอะไรที่มันเก็บไว้นานๆเนี่ยท่านประธาน นมเนี่ยราคาถูกมาก แต่ถ้าปล่อยไว้จนกระทั่งกลายเป็นโยเกิร์ตราคาดีกว่านมครับ
ใช้หลักการเดียวกัน
ใช้หลักการเดียวกันเราถ้าเก็บไว้นานเป็นชีสแพงกว่าโยเกิร์ตอีกครับท่านประธาน
โอ้ข้าวทั้งหมดนี่จะให้เอาไปทำข้าวหมกไก่ให้หมดเลย
ก็มันมีหลายอย่างครับท่านประธานทำข้าวหมกไก่ก็ได้มันไม่ใช่มีเฉพาะข้าวสวยนะครับไม่ใช่มีเฉพาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวก็ทำข้าวเหนียวมูนแบบสีเหลือง
ทำ
แล้วถ้าจะเป็นสีเหลืองจะดูไม่สวยสีอัญชันก็ได้เพราะสีน้ำเงินกบสีเหลืองได้ท่านประธาน รู้จักคิดบ้างสิครับท่านเสน่ห์ การตลาดนี่สำคัญ เพราะฉะนั้นยิ่งเก็บนานเนี่ยหลายอย่างท่านเสน่ห์ก็คงรู้องุ่นเก็บไว้นานก็เป็นไวน์ ไวน์เก็บไว้นานโอ้ยขวดเป็นแสนท่านประธาน ถามลุงป้องป้อมดื่มทุกวัน หลังๆนี่เงินหมดต้องมาดื่มน้ำส้มสายชูแทนแล้วท่านประธาน
ลุ
เพราะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ วิธีการแล้วท่านเสน่ห์ก็พูดไป
งป้อม
หาว่าเนี่ยชาวบ้านอดอยากไม่ไหวแล้วท่านเสน่ห์หลักการเนี่ยท่านเสน่ห์เป็นคนสอนเองผมก็จำได้ ผมไปบรรยายด้วยกันเนี่ยท่านเสน่ห์บอกว่าไอ้ต้นไม้ที่มันใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีให้สารอาหารครบถ้วนพายุมาล้มหมด แต่ถ้าประชาชนอดอยากอยากกินมั่งไม่กินมั่งมันต้องต่อสู้ดิ้นรนรากมันอย่างลึกไป50 เมตร
แข็งแรง
ไต้ฝุ่นมายังขุดไม่ขึ้น ประชาชนจะแข็งแกร่งพี่น้อง เพราะฉะนั้นท่านประธานฝากไปยังท่านเสน่ห์เรากำลังฝึกให้ประชาชนเราแข็งแกร่ง
โอ้เป็นกุศโลบายของรัฐบาลครับท่านเสน่ห์ครับ
ไหนมาคุยได้ว่าข้าว10 ปีนี่เหลืองไปทั้งหมด เหลืองแล้วอย่ามาภูมิใจนะครับ อีกหน่อยนี่แสดงว่าที่ฟันเหลืองเนี่ยนะท่านที่ปรึกษาเป็นฟันเหลืองเนี่ยน่าจะเกิน10 ปีนะครับท่านประธานครับถูกไหมครับ
น่าจะกินข้าวเข้าไป
น่าจะกินข้าว แล้วบอกไอ้ต้นไม้เนี่ยนะพอเราไปอะไรนะมากๆแล้วมันก็มันแข็งแกร่งอยู่ได้นานมันยืนต้นตายนะครับท่านประธานครับ ประชาชนทุกวันนี้มันจะไม่มีอะไรกินกันแล้วอยู่แล้วจริงๆท่านประธานจะกินกันเองหมดอยู่แล้ว
ท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมเลี้ยงเชิญยิ้มครับที่ปรึกษารัฐบาลปรึกษาไม่ปรึกษาบ้างไม่มีใครมาปรึกษาเลยครับเบื้องหลังนี่นะครับ